สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมเล็กๆสำหรับบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ บันทึกว่าขายอะไรนะครับ วันนี้ก็มาถึงคิว ขายปุ๋ยนะครับ <laughs> ก็ซื้อมานะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยชนิดเดียวอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็มาลองดูว่ามันจะขายยังไงนะครับ ผมได้ ใส่ข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันก็มีมีปุ๋ยอยู่ชนิดเดียวนะ ก็ใส่ราคาทุนราคาที่จะขายไปนะครับ แล้วก็มาหน้า รถเข็นสีน้ำเงินนะครับ เพื่อที่จะขายนะครับ ก็สมมุติ มีคนมาซื้อสิบ สิบถุงอ่าก็เป็นเงินเท่านี้นะ ก็เรียกเลือกชื่อได้นะครับอ่า ถ้าไม่รู้จักชื่อก็มันก็จะ default ไว้ที่ไม่ระบุนะครับ ถ้าเรามีชื่อก็ใส่ไปนะครับว่าวันนี้ซื้อสิบถุงนะ ชำระเงิน ถ้ายอด ไม่ต้องทอนไม่ต้องอะไรเราก็กดตรงยอดสุทธินะครับ มันก็จะขึ้นให้กดปุ่มเสร็จสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ มีคนซื้อ ยี่สิบถุง นี่เป็นร้อยยี่สิบเลย ใส่ใหม่ กดบวกไปนะครับยี่สิบถุงเป็นเงิน ห้าพัน บาท ถ้า เอา เปลี่ยนชื่อหน่อยหนึ่งนะครับ เปลี่ยนชื่อก็กดตรงรูปคนตรงนี้นะครับนี่ ก็เลือกเอา กรณีที่เราอยากจะเก็บว่าใครซื้ออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่อยากเก็บเราก็ เลือกเป็นไม่ระบุอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็กดชำระเงิน ถ้ายอดตรง เราก็กด ยอดสุทธิได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นให้กดปุ่มเสร็จสมบูรณ์ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนนะครับ อีกคนหนึ่ง มาเอา ไปเลยห้าสิบถุงห้าสิบถุงใครมาซื้อเยอะจัง ก็ไม่เยอะนะห้าสิบถุงใส่ได้เยอะเลย เลือกชื่อนะครับ ทิดหน่อย <laughs> ก็สมมุติถ้าเขาโอนมา เขาโอนเสร็จเราก็กดนะครับเสร็จสมบูรณ์อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนถ้าเขา ยังไม่จ่ายทำยังไง เราก็หาหนังสือมาจดไว้ <laughs> แล้วก็จดใส่ปฏิทินไว้นะครับ ก็กดเสร็จสมบูรณ์ อ่าเรียบร้อยก็บันทึกการขายจำนวนในสต็อกก็จะลดลงนะครับ เราเพิ่มมาเท่าไหร่มันก็จะลดลงได้แค่นั้นนะครับ ไม่มีเกินนะครับ ตอนเพิ่มสินค้าทีแรก จำนวนมันจะไม่ให้ใส่นะครับ เพราะว่ามันจะมาให้ใส่ตรงหน้ารับสินค้าเข้านะครับ รับสินค้าเข้าเท่าไหร่ ในสต็อกเราก็จะมีเท่านั้น แล้วมันก็จะตัดออก ไม่มีการ ลักไก่นะครับ สามารถเช็คดูได้ รับเข้าเท่าไหร่ ก็ขายได้เท่านั้นนะครับ ไม่มีแบบ ออยู่ดีๆอยากจะมาแก้ไข แล้วก็ใส่รักใส่จำนวนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ อ่า ก็จะเป็น เข้าเท่าไหร่ออกได้เท่านั้นเนาะ ก็อีกสักคนหนึ่ง ยี่สิบถุง อ่า ไม่รู้ว่าใครนะครับ เราก็เลือกไม่ระบุ หรือว่าไม่เลือกมันก็ขึ้นมาให้อยู่แล้วนะก็กดชำระไปนะครับ สมมุติเขาให้หนึ่งหมื่น ระบบมันก็จะนี่ครับ ถ้ายอดข้างบนมันน้อยกว่ายอดข้างล่าง ปุ่มมันก็จะไม่ขึ้นให้กดนะครับ กดอย่างนี้มันก็จะขึ้นมา แล้วก็กดตกลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูหน้าแรกนะครับ มันก็จะมี รายการนะครับ ว่าใครซื้ออะไรเท่าไหร่ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรายเดือนรายปีให้ดูนะครับ สมมุติล็อตนี้เราขายได้ขายหมดแล้ว เราอยากจะรู้ว่าเรากำไรอะไรเท่าไหร่ มันก็จะ ไม่ได้ขายแบบใช้หมด ขายใช้หมดที่บอกเขาว่าขายดีจนเจ๊งนะครับ <laughs> ก็จะเป็น ระบบง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสินค้าคงคลังรายการสินค้าขายดีตอนนี้เรามีแค่อันเดียว สินค้าที่ขายไม่ออกก็ไม่มีนะ เพราะมันมีอันเดียวเราขายไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ง่ายๆ ถ้าเราอยากจะเพิ่มเราก็เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ สมมุติเรามาล็อตใหม่ เราจะเพิ่มสักหนึ่งร้อยเราก็เพิ่มเข้าไปตรงนี้ กดเท่านี้มันก็เพิ่มให้เลยนะครับ มาดูคงคลังมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นสามร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ โปรแกรมนี้ ก็ลองใช้ดูได้นะครับ ทดลองใช้ฟรีติดต่อเข้ามา ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยครับผม